สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่สั่งซื้อกล้องวงจรปิดแบบไร้สายนั่นเองครับ เจ้าตัว Tapo C สอง สอง ศูนย์ ระบบ เอ ไอ นะครับ ตัวนี้ สอง เค แบบ Quad เอช ดี นั่นเองครับ มีระบบการตรวจจับการเคลื่อนไหวสัตว์คนและรถนั่นเองครับผม กรณีที่เดินเข้าบ้านนะครับ มีการแจ้งเตือนในแอปนั่นเองครับ จับคู่ในส่วนของตัว Router ใส่ซิม สี่ จี ทั่วไปสามารถต่อได้สูงสุด สามสิบสอง ดีไวซ์ หรือว่า สามสิบสอง กล้องกันไปเลยนะครับ ด้วยซิมซิมเดียว ซิมเทพความเร็ว สิบห้า เมกหรือว่า หก เมกเอาไปต่อได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำแนะนำความเร็ว สิบห้า เมกจะดีกว่านั่นเองครับ จะได้ดูแบบลื่นไหล สามารถที่จะต่อในส่วนของตัวมือถือกรณีที่เราอยู่นอกบ้านแบบนี้ได้ เอาไว้ดูย้อนหลังได้นะครับ เอาไว้ดูแบบเรียลไทม์มีการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆเอาไปใช้งานนะครับ กรณีที่เราใช้งานกลางวันนะครับ ภาพจะชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมภาพตอนคืนนะครับ กรณีที่ไม่มีไฟกันนะครับ เทียบกับในส่วนของตอนกลางวันนั่นเองครับ ว่าจะชัดแจ๋วหรือเปล่านะ
ในส่วนของตัวภาพวิดีโอจากตัวกล้อง Tapo C สอง สอง ศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับชัดแจ๋วเลย ระดับเป็น Quad เอช ดี หรือว่า สอง เค นั่นเองครับผม สามารถดูกลางคืนแบบนี้ได้เลยนะ มันจะเป็นภาพสีขาวดำแต่ว่าค่อนข้างที่จะชัดนั่นเองครับ ดูตัวหนังสืออย่างเพื่อนๆเห็นไหมดูพวกตัวหนังสือพวกอะไรเงี้ย พวกในส่วนของตัวสิ่งของต่างๆครับผมก็สามารถดูได้แบบชัดเจนนะครับ กรณีที่เราเอาไปใช้งานตามต่างจังหวัดนะครับ กรณีตอนกลางคืนแบบนี้เลยนะ ดูพัดลมนะครับก็สามารถดูได้แบบเห็นไหมดูในส่วนของตัวใบพัดเองก็ตามครับ ในส่วนของตัวตู้เย็นนะครับ รายละเอียดนะครับผม โอ้โห มองแบบถ้าเกิดมีคนเดินผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะเห็นชัดแจ๋วเลยนะ ในส่วนของตัวบุคคลนั่นเองครับผมสามารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับ บ้านสวนบ้านพักต่างอากาศนะครับ ขอให้มี Wi-Fi นะครับ ย้ำนะครับ ขอให้มี Wi-Fi ตัว Router ใส่ซิมนะครับ ตัว Router ที่เป็นไฟเบอร์ออปติกสามารถที่จะต่อกล้องตัวนี้ได้เลยนะ มีระบบตรวจจับนะครับ ความเคลื่อนไหวเพื่อนๆ
ในส่วนของตัวฟังก์ชันการตรวจจับความเคลื่อนไหวนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปในส่วนของตัว setting ของตัวกล้องนะครับ Tapo C สอง สอง ศูนย์ นั่นเองครับ การตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ เมนูด้านบนนะครับ ในส่วนของการตรวจจับบุคคลนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดได้นะครับ เขาจะแยกไฟล์นะครับสำหรับบุคคลสำหรับในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าเปิดได้ ในส่วนของตัวยานพาหนะนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ เปิดแบบนี้ ในส่วนของตัวไฟล์ของกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะทำการแยกนะครับ ชนิดในส่วนของตัวรถเองนะครับผมในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยง ในส่วนของบุคคลนะครับ เราจะได้เข้าไปดูได้นะครับ ว่าเราจะดูแบบบุคคลเนี่ยเดินเข้าบ้านนะครับผมเราสามารถไปดูไฟล์แยกได้นะครับ แต่กรณีที่เราจะ ไม่ให้มันตรวจจับอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปปิดได้นะตัวนี้นะครับ การเคลื่อนไหวนั่นเองครับ ก็จะเด้งมาในส่วนของตัวการแจ้งเตือนนะครับที่หน้าแอปนะครับ ตัวนี้นะครับที่ด้านบนขวานะครับ ตัวรูปกระดิ่งนั่นเองครับ ก็จะมีการตรวจจับนะครับ แต่ละเวลาเนี่ยบุคคลนะครับ ตรวจพบบุคคลเวลานี้นะครับ การเคลื่อนไหวเวลานี้เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูกันได้นะครับ แบบเรียลไทม์ดูย้อนหลังอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะไปควบคุมตัวกล้องแบบง่ายดายนะครับ ตัวกล้องไปจับในส่วนของตัว Wi-Fi ที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็น Router สี่จี Router ห้าจี ตัวนี้นะครับผมรองรับในส่วนของตัว Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นั่นเองครับ ระยะไกลสบายๆครับ ควบคุมในส่วนของตัวแอปนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ลองดูนะครับ การพูดคุยนะครับกับคนที่บ้านนะครับ เราก็สามารถที่จะกดแล้วพูดนะครับ กดพูดแล้วก็ปล่อยนะครับ คนที่บ้านก็สามารถที่พูดคุยแล้วตอบกลับเราได้นะครับ มีไมโครโฟนและลำโพงนั่นเองครับ ตัวนี้ก็ฝากกันด้วยนะเพื่อน ใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสั่งซื้อไปนะครับผมเดินปลั๊กไฟนะครับ ไปจุดติดตั้งสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ เสียบอะแดปเตอร์แล้วยึดน็อตได้เลย มีในส่วนของตัวแป้นและน็อตสองตัวสามารถที่จะยึดกับเพดานได้นะครับ เอาไว้หน้าบ้านนะครับ ส่องไปหน้าบ้านเนี่ยหนึ่งตัวหลังบ้านหนึ่งตัวนะครับ แต่ต้องมีที่บังฝนนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะสั่งซื้อรุ่น outdoor นะครับ ก็จะมีในส่วนของรุ่น Tapo C ห้าสามศูนย์ ดับเบิลยู เอส นะครับผมกันน้ำได้นะครับ ติดตั้งนอกบ้านได้แต่ต้องเดินสายไฟเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยสำหรับกล้องวงจรปิดแบบไร้สายนะครับสำหรับติดตั้งด้วยตัวเองนั่นเองครับ กับ isong review ก็ฝากกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ